CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Deck Battle ครับผมวันนี้พี่นุ๊กเอา deck นี้มาฝากกันนี่ เมตากรอส EX ครับผมเพราะพี่นุ๊กได้เกโนเซกมา
ผมเคยเล่น
ใช่
ตอนแรกผมเล่นแล้วก็แต่ตอนนี้ไม่มีเกโนเซกนี่น่าจะง่ายขึ้น
ใช่ง่ายขึ้นเยอะเลยแหละ
อันนู้นเป็นเหล็ก ผมก็เลยหยิบไฟฟ้า
ไม่ค่อยเกี่ยว
ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ใช่ไหม
โหแต่ว่า
ผมก็เลย
เร็วเร็วจีเลยนะ
ใช่ไม่รู้ว่าเราจะเร็วก่อนเขาถึกหรือเขาจะถึกก่อนเราเร็วเพราะงั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่ปิ้นมากับมิไรดอนครับ
ได้เลยครับผมก็ก่อนไปดู battle ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม ไปดูกันว่าเมตากรอส
ลุย
แข็งแกร่งหรือเปล่า
หรือเราจะแว้นไววะ
เอาละครับพี่ปิ้นมีหน้ากับหางพิกาจู
หน้าปิกาจู
หน้าพิกาจู อ่ะ
ออกหน้า <laughs> ได้เลือกเริ่มก่อน คนอื่นอาจจะชอบไฟฟ้าเริ่มหลังแต่สำหรับพี่ปิ้น เริ่มก่อนเท่านั้น โอเคครับ
เริ่ม battle ดันเบาของไดโกะ
มิไรดอน เขาเดินพี่ปิ้นโจการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
ใช้ความสามารถเลยครับ
ครับ
Tandem Unit ครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือกโปเกมอนพื้นฐานไฟฟ้าจากในสำรับสูงสุด2ใบลง
ครับ
bench ได้เลย
ได้เลย
<laughs> เกมนี้ได้ใช้ครบ2ตัวสักที <laughs> ปกติเหลือตัวเดียวตลอด <laughs> จากนั้นพี่ปิ้นใช้ Nest Ball ต่อเลยครับ
ได้เลยครับ
เมตากรอสถ้าผมแอมปุ๊บก็ได้ตัวเดียวเลยนี่หว่าหลังจากนั้น
ยืด
จะน็อกยังไงนะ ผม Nest Ball ก่อน
ครับ
ถ้างั้นเราเอาชัวร์ เดี๋ยวที่เหลือเรามา turn หน้าได้เอาเป็น ลาทิอาร์ตนี่
ได้เลย หนีฟรี
แพ้มืดใช่ไหมโอเคโอเค ตัวนี้220ถ้าผมจำไม่ผิดเมตากรอสมันตี1 200 200 200ยังไงก็ไม่หมดสภาพอันนี้210
ใช่แล้ว
210ถ้าโดนผ้าคาดบวก10หมดสภาพได้มีหรือเปล่าไม่รู้กลัวไปก่อน
อ่าฮะ
ถ้างั้น ติดตัวนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์
โอเค
เครื่องรางแห่งความกล้า
ได้เลย
ติดให้ลาดิอาครับจากนั้นติดพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบให้มิไรดอน
ได้เลยครับ
เฮ้แล้วก็ผ่าน
โอเค
ทำแค่นี้แหละครับ
ก็เทิร์นจบการ์ดหนึ่งใบ
ปกติจะอีคิลิงโกะ มือดีเกิน
<laughs> โอ้เป็นมิตรภาพครับผมเลือกโปเกมอน HP ไม่เกิน72ใบวางบน bench ได้เลย
ครับ
ชึบ พี่นุกได้ ดันเบาของไดโกะมาหนึ่งใบครับ
ครับ
เอ้ยสองใบ
โอเค
เปิดข้ามขอโทษครับชึบชึบ
โอ้โหเต็มไปหมดแย่แล้ว
อยู่บนมืออีกใบนึงนะ หมดแล้ว
<laughs>
โอเค หลังจากนั้นครับผมพี่นุกใช้ support เลย แลมด้าแห่งแก๊งร็อกเก็ต หาการ์ดเทรนเนอร์หนึ่งใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ
อย่าคิดว่าเป็นเปเปอร์
อเนกประสงค์
<laughs> ไม่ใช่เปเปอร์แต่เป็นพ่อหนุ่มคนนี้แทน
ใช่แล้ว
แต่ว่าปลายทางเหมือนกัน
หา stadium ได้ด้วยไงอ่ะติดจากมือเลยครับผมแล้วก็ติดพลังงานจากมือให้กับดันบอลตัวหน้าเลย
ครับ
นี่ลงอีกตัวหนึ่งเผื่อไว้ อุ้ย โปรฟิเล่น
อุ้ยแต่ว่าอยากมือน้อย
ใช่
ไม่ดีเท่าไหร่เลย
อ่ะ
ฮึบ
มิว
โอ้โห
restart มือหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบถ้าหนึ่ง
ครับ
ถ้าสองเก่ง ครับผมหลังจากนั้นโจมตีครับผมด้วยท่า Evolution เลือกโปเกมอนบน bench เราสองใบครับเลือกสองใบนี้
ครับ
แล้วก็หาโปเกมอนที่พัฒนาจากสองใบนี้จาก deck มาวางได้เลย
ครับ
มาวางวิวัฒนาการเป็นเมแทงกับเมแทงครับผม
โอเค
แล้วก็สับกอก
เข้าเถอะพี่ปิ้นจวนหนึ่ง
ได้เลย
เอาละได้เวลา Tandem Unit
มาละ
เลือก2ตัวตัวนี้มันก็เท่อยู่นะแต่ถ้าตีไม่ออกไว้ก่อนดีกว่า
ก็เท่เลย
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 เอาตัวเดียวพอแขนเหล็ก
โอเค เอาให้ตีได้
ใช่เอาให้ตีได้โอ้ยเดี๋ยวค่อยตัดเลยครับ
ได้เลยครับ
ผมใช้นี่เลยครับ support ครับ
เปเปอร์
เปปเปอร์ ไม่
นี่
หาหนึ่ง item หนึ่ง item ติดโปเกมอน
ได้เลย
มันเลือกง่ายอยู่แล้วทุกคนก็รู้
ลูกโป่ง
ปืนไฟฟ้า
ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยแอมได้ไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้กัน
ฮึบถ้าว่ากันตามตรงนะจากมือตอนนี้ ไม่ได้
ไม่อยาก
<laughs> ไม่ได้
ไม่น่าได้
ผมเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวนี้มันแอมไม่ได้
ครับ
สับเปลี่ยนโปเกมอน
ครับ
เอามันลงมารับปืนก่อน <laughs> เดี๋ยวเราหนีฟรีอยู่แล้วไง
ได้เลย
อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ละ
โอเค
item เลยครับ Electric Generator ครับ
ได้เลยครับ
ดู top deck 5ใบ
ได้เลย
เอาพลังงานพื้นฐานที่เจอในนี้ครับสูงสุด2ใบแปะโปเกมอนไฟฟ้าบน bench ได้ตามใจชอบ
ได้เลย
นั่นไงเหมือนรู้ใบเดียวครับ
ได้เลยครับ
<laughs> อีก4เป็นมอนล้วนด้วยผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ไม่มีเทนเดอร์โผล่มาเลยติด ให้มีอะไรดอก
ได้เลย
ผมติดพลังงานจากมือครับ
ครับ เออเอาไหม
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราอีคิริโกะไม่ได้
พามแคชเชอร์
พามแคชเชอร์ เอาตัวละอุ้ย สองไพ่นี่มันก็ล่อตาล่อใจเหมือนกันนะ
ทำไมเราถึงไม่ติดลงไปนะ
อุ้ย สองไพ่มันล่อตาล่อใจแต่ว่าถ้าเก็บสองไพ่ตอนนี้ที่เหลือจะเก็บไม่ได้หรือเปล่า <laughs> เอาหนึ่งไพ่ก็เอาแต่เอาตัวนี้
โอเค
อย่างน้อยลดเมตากอสลงไปตัวหนึ่ง
ได้เลยครับ
เอามีแท้งขึ้นมา
ได้เลยครับ
แล้วผมเอามิไรดอนขึ้นไป
ได้เลยครับ
จากนั้นผมโจมตีเลย
ได้เลย
Photon Blaster
ครับผม
2พลังงานไฟฟ้าหนึ่งพลังงานสายครับ220 damage นี่ turn หน้า
220 damage
ใช้ท่าตีไม่ได้
ได้เลย
นี่ การละมาหนึ่งใบครับ
ครับผมเมแทงหมดสภาพ
ฮึบ เป็นใบอื่นบ้าง
พี่นุกเลือกมิวคุณไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ครับ
ถ้าเธอจบการ์ดหนึ่งใบ ก็เก่งนะ ถ้าเทียบกับการมีลูกประหลาดกับเมตากอสอยู่บนมือนะ เก่งเลยแหละ แล้วก็ติดเครื่องราง นี่ restart ครับ มือมีหนึ่งใบอีกแล้วจั่วหนึ่งจั่วสอง ลูกใช้ นี่เลย
โอ้
ลงเกโนเซก
มันคิดถูกอ่ะคือไม่งั้นโดน3ตัว เพราะพี่จะลูกอมแล้วก็อันนี้ search ปักปักโอ้โหนี่คือเบาที่สุดแล้ว
เกโนเซก Metal Signal เลือกโปเกมอนเหล็กวิวัฒนาการสูงสุด2ใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูและนำขึ้นมือเลยครับพี่เป็น
ไม่งั้นโดน3เมตากอนนี่รวบได้เลยนะถ้าถามพี่พินะ
โดนวิ่งเข้าใส่
ไม่เห็นภาพแล้วอ่ะ
เอ้าลุงติดไพ่มาโท ลุกเลือกเมตากอส1ใบ
ครับ
เพราะเมแทงติดไพ่ไปแล้ว น่าสงสาร
โอ้ย นี่คือคิดถูกแล้วอะที่ตีตัวนั้นไม่งั้นโดน3ตัว
ของจริง
ไม่เห็นภาพเลยทีเนี้ย
เต็มระบบอ่ะเดี๋ยวพี่นุกเล่นต่อเลยครับ
ครับ
อ่ะพี่นุกวิวัฒนาการ จากมือครับผมเมตากอส EX และใช้ความสามารถของเมตากอสเลย X Boost
ครับ
ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราครับผมเลือกพลังงานพลังจิตและพลังงานเหล็กสูงสุดอย่างละ1ใบติดที่ Pokemon พลังจิตหรือโปเกมอนเหล็กบนสนามฝ่ายเรา ตามชอบแล้วสับสำหรับการ์ดครับตัวที่1ตัวที่2ฮะ
แหม
<laughs>
220นี่หว่า เฮ้ยผมย้ายทันไหม เป็นแบบคลิปที่แล้วพี่นุ๊กเลยอ่ะพี่นุ๊กอยากย้ายไปไม่มีคิวผมย้ายกลับมาไม่เลยดอนได้ไหม
อ่ะ เหล็กตามชอบเหรอเก็บไว้ก็ได้อ่ะ1จิต เท่านี้ก็พอเท่านี้ก็เพียงพอ
โอ้โหมิเลดอนเก่งมาก
เก่งมากเลยมีไรดอนเอาไปเลย โจมตีครับผม Genome Hack ใช้ท่าต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม1ท่ามาเป็นท่าต่อสู้ของตัวนี้ครับผม220 damage turn หน้าโปเกมอนนี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้
ไม่ต้องมีหรอกเธอหน้าเธอเนี้ยคุ้มแล้ว
เป็นการรางวัล2ใบครับ
อะไรวะ
<laughs>
ผมเอา ลาติอาขึ้นไปครับ
ได้เลย
เขาเทิร์นจั่วเทพโอ้ยเทพจริง
โอ้โห
พลิกวิกฤตนี่เพลงขึ้นเลยนะเธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจ
<laughs>
ลงเลยคิจิที่สือครับ พลิกวิกฤตจั่ว3ใบถ้าเกิดใน turn ที่แล้วฝั่งตรงข้ามเรามีโปเกมอนหมดสภาพมิเลดอนพี่ปิ้นหมดสภาพไปด้วย Photon Blaster นะฮะ จั่ว3เฮ้ยมีความหวังหรือเปล่าผมวิวัฒนาการก่อน
ได้ครับ
เจ้าชิบิชิราซึเป็นชิบิบิว
ครับผม
แล้วผมก็อย่างนี้อีกทีเหรอปึ๊บ เราจะตีออกได้ไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยแต่ถ้าอย่างนี้ตีออกหรือเปล่าแปะ1แปะ2แปะ3ให้บอลเลยครับ
ครับ
ทิ้งการ์ดเป็นมือ2ใบ
ครับ
ไม่อยากเสียเลยอะแต่ว่าลาก่อนนะ ทิ้งไฮเปอร์บอลกับลูกโป่ง
โอ้
search Pokemon 1ตัวขึ้นมือครับ
ได้ครับ
ตัวนั้นมีชื่อว่า ชิบิบิว
ได้เลย
อีก1ตัวประเด็นเลย ไม่มี Tandem Unit ละ
ใช่ มันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว ผมวิวัฒนาการอีกตัวเลยหมดของแท้ กากิกุมะพระจันทร์สีเลือด
เอ้าทำไมเป็นแบบนั้น
เป็นตัวเดียวละที่ตีหมดสภาพฮึบ Electric Dynamo 2ตัว
อย่างเท่
นี่แล้วก็ใบเดียวสุดท้ายบนมือแปะพลังงานจากมือนี่แต่มือหมดแล้วครับ หนีฟรีครับ เอากาจิอุมาขึ้นไป
โอ้
บอกเลยว่าเลือดเบิ่มเบิ่ม26 26ก๊อปมายังไงก็ไม่หมดสภาพ240ผมตีเลย
โอ้ย
นานๆทีจะเห็นอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
Blood Moon 240 damage ครับทักษะเจนจัดบอกว่าพลังงานใสสำหรับใช้ท่า Blood Moon เนี่ยจะลดลงตามจำนวนการ์ดรางวัลที่ฝ่ายหยิบไปพี่นุ๊กหยิบไป2มันมี5เท่ากับเหลือ3นี่ อย่าทำนะครับเชื่อผม240 damage
240 เมตรครับมิว EX เลื่อน180บวกเครื่องรางเป็น230ก็ยังหมดสภาพอยู่ดี
คือขึ้นคอในการรางวัลต่อไปครับ คราวนี้หมดจริง
ไม่รู้ ไป เจอเมตากอดมาแล้วก็เดินจบกันหนึ่งใบอุ้ยเกโนเซครับ
คุยแบบเนี้ย จั่วลูกอมใช่ไหม
ใช่ เก่งจัง วิวัฒนาการเมตากอดตามตัวแถม
นี่คือกลายเป็น Ultimate Metagross
ใช่
รวมร่าง
สองไพ่เสียได้ อีกหนึ่งไพ่พี่ปิ้นไปคิดเอาละกันว่าจะทำยังไงนะ
ไม่มีภาพเลยวะ นี่ขนาดผมตีนั่นไปตัวนึงเลยนะ
<laughs> อ้าวใช้ความสามารถเมตากอนครับผม X Boost ผมว่าพลังงานอ่ะมันติดไพ่ไปหมดเลยอ่ะเลือกเป็นพลังงานเหล็กหนึ่งใบครับ
ครับ
ติดให้กับเมตากอนตัวหน้าแล้วก็ติดพลังงานจากมือครับผม200 damage โอ้แต่พี่ปิ้นหนีฟรีอ่ะตีเลย Metal Stamp 200 damage นี่เนี่ยผ่านแล้ว เชิญจ้า
ประเด็นคือ แล้วผมเอาอะไรตัวอะไรตีต่อ <laughs> มันมีสิ่งเดียวที่ทำให้นี่กลับมาตีใหม่ได้ครับคือสับเปลี่ยนที่ผมใช้ทิ้งไปนั้น
ใช่ผมไม่ได้ใช้แล้วแหละพี่วินบอก
<laughs> ย้อนเวลาได้ไหมเขาเธอจั่วปั๊บโอ้โหทีเดียวมาลืมเลยนะ ปืนไฟฟ้า ติดแอมใคร ผมแอมใคร ไป
ครับ
Electric Generator 5 ใบ
5 ใบ
ปุ๊บมี2 ใบ
ได้เลย โอ้โหน่ากลัวจัด <laughs>
ประเด็นเลยแอมใครก่อน Electric Generator
ได้เลย โอ้โห
เนี่ยไอตอนอยากมีอ่ะไม่มี ฮึบเหลือจะเชื่อ
ฝากตัวรับใช้นาย
อ่ะคิดซะว่าใช้2ใบได้ใบละอันก็โอเค
ค่าเฉลี่ย
ใช่เหรอ 50% 50%
โอ้
ฮึบ
ความฮาคือในกองทิ้งมีใบเดียวด้วยมั้ง
ใช่ครับ
เพราะว่ามีไรดอนตี3ไง
ใช่แล้วครับ
มีเหลืออยู่ใบเดียว
support ครับ
ครับ
สิ่งที่มันจะใช้ งานวิจัยของศาสตราจารย์
เฮ้ยอันนี้เท่นะ
โอ้เท่มากแต่ไม่มีช่องแล้ว <laughs> เหมือนจั่วมาถือ77ไว้เฉยๆแล้วก็เอาจริงไหม จั่วมา7กับไอ้1ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย อ๋อผมยังไม่ได้ติดพลังงานจากมือใช้ได้พอแล้ว
ครับ ได้เลย
ควรไหม เราควรไหมทุกคน อ่ะ Electric Dynamo
ได้เลย
แปะหนึ่ง
ได้เลย106แรงสุดแล้วตัวเนี้ย
อ๋อนั่งคิดทำไมวะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะถอยถอดหนีได้มีพลังงานในหลุม
ไม่มีมีระยา
ถอดไม่ได้ ไม่มีหนี
ไม่มี
คิดทำไม หนีฟรี
ได้เลย
แบบพลังงานอยู่ครบ
ได้เลยครับ
<laughs> นี่แน
โอ้ย
่ จะอยากแปะอีกใบก็รู้สึกผิด <laughs> เอ้ยแต่ถ้าเขาน็อกไม่ได้ปุ๊บเลือดเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเลือดเท่าเค้กกิงคลิปที่แล้วเลย
340
ผมตี16โอ้โห
3 ยี่
ตี 16อีกทียังไม่หมดสภาพ
ต้องตัวนู้น
ต้องเอาตัวนี้ขึ้นไปตี ตีไปให้มันอยู่ในหลุม เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเสียใจ
ติดให้มันอยู่ในหลุม
<laughs> ไม่ก็คือเผื่อมันหมดสภาพไง
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดมีใครหมดสภาพมันก็มี2ใบเกินอยู่แล้วนะ
ตี เลยครับ Arm Press 160 damage โอ้
160 damage
แรงมากผ่านครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบมันเป็นฝันร้ายของพี่ปิ้น
ฮะ
คำสั่งของบอส พี่นุกอยากคุยกับหมี ยังไงก็มีพลังงานในหลุมพี่นุกบอกแล้ว ให้
ไม่ให้ได้ไหม
เรียกได้ว่าให้
<laughs> แย่แล้วทุกคน
ไม่ทำอะไรแล้ว X Boost เปี้ยง เฮ้ยไปเท่าสแตมป์200 damage
อ้าวหมดสภาพนี่เราอ่ะ
ใช่ครับโอ้โหกาเบียส้
เย
มีเวทในหมดสภาพเลย
ผมเอา ลาติอาร์ตขึ้นมาครับ
ได้ครับ
เก่งจริงลาติอาร์ตพอบวกเลือดแล้วไม่ตายเลย
<laughs>
<laughs> กลับมาบวกตัวอื่นทันไหม เข้า turn จั่วครับ
ได้ครับ
อุ้ยเอ้า2 ยี่
เอาอะไรอ่ะ
ทำไมคนอื่นเขา2-1หมดแล้วเอง2 ยี่
<laughs> ตัวใหญ่
ไอ้นั่นยิงไม่ได้ เซโลล่ายิงไม่ถึง อ้าวหนังชีวิตเลยทีนี้
ให้ประบอลทิ้งให้ประบอลไปแล้วงานวิจัยยังไงแถวนั้นก็ทิ้ง
แล้วผมนอกไงอ่ะเฮ้ยเรามีพลิกวิกฤตก่อน เพราะว่าหมีหมดสภาพจั่ว3ใบครับ
ตัวเปตลกเลยนะ
ปั๊บ ไม่เปล ถ้าเกิดน็อกตัวนี้ผมก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนี่หว่า
คุณยังต้องเจอกับเมตากอสอีกหนึ่งตัว
แต่พี่นุ๊กเพิ่งบ่นว่าพลังงานหมด
ใช่พลังงานมันเกลี้ยงแล้ว
ถ้าเราน็อกตัวนี้เขาอาจจะไม่มีตัวตีเราแล้วหรือเปล่า
หรือเปล่านะ
ผมใช้นี่ก่อนเลย เปปเปอร์
ได้
หา1 item 1 item ติดโปเกมอนครับ
ได้เลย
อ๋อนึกว่าหายตกใจ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ damage ปึ๊บหยิบไปแล้วคูณ50ตีเสร็จเจ็บ30เหลือ200พอดีคำ เล่นไม่ได้ Thunder Beat ตีได้แต่ bench แล้วผมจะเอามันลง bench ไปยังไง
ตีได้เดเบน
แล้วผมต้องอะไรไปสู้อ่ะ มิเลดอนเหรอมิเลดอนได้220แต่หมดสภาพแล้วพี่นุ๊กก็จะน็อกมิเลดอนผมไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะว่า เลือด220เพราะนี้มันตีไม่ตายไง ตี16ก็ยังไม่ตายตีแอมก็ไม่ได้
ใช่แล้ว
ยังไงก็ต้องเอา200กว่า ก็ต้องมิเลดอนแหละ
ใช่ต้องเป็นมิไรดอน
อ่ะผม search ต้อง search ก่อนครับโทษทีครับ search เป็นอันนี้กับอันนี้
ครับ ได้เลย
แล้วก็ใช้ Nest Ball
เฮ้ย
เอามิเลดอนออกมา
ตายแล้ว
มา
16 บวก 18
อ๋อ เออว่ะ เออใช่
เล่นตั้งนานพี่นุกตาเหลือกเลยเฮ้ยตายแล้ว
เออบวก20 damage แล้วเอามิเลดอนออกมาทำไม
คนลุกสู้
อุ้ย16บวก18เป็น34เฮ้ยจริงด้วยขอบคุณครับแปะไว้เลยนี่ถ้าเราจะชนะก็ชนะเพราะพี่นุกบอก แทนไม่ใช่แทนเดียม Electric Dynamo
ครับ
ปึกปึกหยิบ deck ทำไมล่ะ2พลังงานติดให้มิเลดอน
ได้ครับ
วิแล้วถ้าผมแอมเป็น14ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อย่าโลภอย่าโลภ
16ยังไม่ถึงเลย16ตีมารุ่นๆยังไม่ถึงเลย
ติดพลังงานจากมือให้มิเลดอน
ได้เลยจ้ะ
ถ้าอันนี้23ฝั่งนู้นก็น็อกเรายากด้วย
เก่งเกิน
แล้วเราจะโดนอะไรน็อกมีอะไรน็อกเราได้ไหม เริ่มกลัว แป๊บนึงนะ เพราะนี้มันเป็น14 14บวก16เอ้ย18 340 340ฝั่งนู้นมีอะไรน็อกแล้วไหม
ตัวมันเริ่มเทิม
เขาจะน็อกเราอย่างเดียวก็คือต้องบอสข้างหลัง
ใช่
แต่ข้างหลังเราก็200 200หมดเลยนะ21 2 2ไม่น่ามีตัวไหนหมดสภาพ เฮ้ยสบายเกมนี้เรา
โอเค
win ใสๆ ใสครับเพราะพี่นุกบอกผมไม่ได้สนใจด้วยเมื่อกี้ผม search แล้วผมก็หยิบขึ้นมือไปเลยไปละลืม เพราะในหัวคิดว่ามันเอามาแปะแอมอย่างเดียว
เออ เออ
ไป Arm Press 180 damage
โอ้ยโดนอีก180ครับผม damage รวมเป็น340พอดี
โอเคครับ
อ้าวนี่อ่ะเมตากอนของไดโกะหมดสภาพ
ในการละวัน2ใบ
อ่ะ เอาเมตากอนของไดโกะอีกใบขึ้นไป
ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบมาช้าไปนะน้องทำศิลา มีเมื่อกี้ก็ไม่น็อกแล้ว
<laughs> หุ้ยมีใบนี้ด้วยถ้ามีใบนี้ก็คือจบ
เอาล่ะ เล่นต่อกันไปก่อนดีกว่าเพราะว่าพี่ปิ้นน่าจะยังทำอะไรไม่ค่อยได้เกโนเซกขอเช็ค deck หน่อย
ครับเออวะเนาะแล้วไพ่สุดท้ายเก็บไงวะอ๋อเฮโนเซกจั่วคำสั่งบอสก็จบเดี๋ยวเป็นแบบคลิปนั้นนะคิดดิบดีเอ้ามือไม่มีบอส
เอาละครับเช็ค deck เรียบร้อยไม่เอาอะไรออกมา ลูกใช้เปปเปอร์ครับ
ครับ
ขอพลังงานออกมาตีก่อนเพราะพลังงานหมด
คันเบ็ด
คันเบ็ด คันเบ็ดชั้นยอด กับลูกโป่ง
ครับ
โอเค แล้วก็ใช้ขั้นเวทชั้นยอดเลยหนุกเลือกเก็บเป็นพลังงานเหล็กๆแล้วก็จิตครับผมกลับเข้าไปในเด็กครับ
ครับ
ดังนั้นใช้ความสามารถ X Boost เลือกพลังงานเหล็กพลังจิตหนึ่งใบติดที่เมตากอสตัวหน้า
ครับ
ตัวหลังเผื่อใช้ท่าอื่น
อุ้ย แปลก
<laughs> เอ้า ติดพลังงานจากมือ
อุ้ย แย่แล้วไหนบอกตีไม่ออก
ตีออกแล้ว
ก็
ว่ามีเปเปอร์ไงตีออกเลย
แต่เราไม่หมดสภาพไปแล้วสบายๆ
ใช่ไม่หมดสภาพมันก็จะถูกตีด้วย
ไม่หมดทุกตัวเนี่ย คิดไว้หมดแล้ว
แย่มาก อ่ะ โจมตีเลยครับผม200 damage
200 damage
Metal Stamp
ฮ่าฮ่า ผมบอกเลยแค่ผมบอสก็ชนะเกมนี้ แต่ว่า
มือเป็นปึง
ไม่มี เนี่ย ไม่มีอะไรเป็นบอสได้เลยแล้วไปต่อด้วยเพราะฉะนั้นเข้า turn จั่ว
คิจิจั่วไม่ได้
ยังไม่หยุด เรียกได้ว่า ไม่หยุดหยัด
อันเนี้ยไม่น่ายิงแล้วไม่รู้ยิงให้ใครแล้ว
ไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกันผมเติมเม็ดอีกช่องได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ขึ้นมือ
ได้เลย
เอาจริงนะมือเนี้ย ผมสามารถใช้ใบนี้ได้แบบไม่คิดเลยอะ แล้วก็ไปลุ้น turn หน้า
ทำอะไรอ่ะ
ผมติดพลังงานจากมือครับ
ได้ครับ
เฮ้ยอันนี้มันจะหมดสภาพนี่หว่า
มาครับเป็นตัวตี
เฮ้ยอ๋อแล้วเขาตีได้ทุก turn ด้วยนี่
เป็นไปเป็นไป
แปะให้คิจิคิไม่ ชีบีบิว
โอเคเอาไว้หนี
เพราะมันหนีสองใช่ผมขอดูหลุมแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
อ่าฮะ Electric Dynamo ครับ
ครับ เหลือสินะ
ใช่ ถ้าจากหลุมตอนนี้ปั๊บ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  เราเก็บอะไรเข้าไปหนึ่งใบแล้วกัน
คิดถึงไรชูวีเนาะ
จริงมีไรชูวีอ่ะจบไปแล้วจริงๆผมมีอีกตัวนะที่น็อกได้ชื่อคิวเลม เอ้ยชื่อเซคอมเบนเต็ม
เซคอม33
ใช่ เอ้ยไม่ถึงนี่หว่า
เสียใจด้วยครับ
น็อกไม่ได้ละ
คุณต้องเอามาอีกไพ่หนึ่งผมต้องเอามาอีกไพ่หนึ่ง
เออว่ะมัน3-3 เฮ้ยผมเข้าใจความรู้สึกพี่นุ๊กคลิปที่แล้วแล้วอะ
เลือด34มันโหดร้าย
เลือด3-4นี่มันต่างกันแค่10นะแต่มันขิดทุกอย่างเลยอะ
ใช่แล้ว
เป้เก็บหนึ่งตัวครับเก็บหมี
ได้เลย ได้
เข้าไป
เฮ้ยหมี
กลับเข้าไปแล้วแต่ไม่มีช่องลงนะ
โอเคโอ
โอ้้ขอโทษครับอุ๊ยโป๊หมดเลยโป๊หมดเลย ครับอะไรครับ
ครับผม
ผมบอกเลยว่ามือเนี้ย50ใบแบบเต็มๆ support ครับ งานวิจัย เพราะมันไม่มีอะไรเลยดูดิเนี่ยเห็นปะ เป็น10ใบแบบ
ไม่มีอะไรของจริง
ไม่มีอะไรแล้วเราไปลุ้นบอสเถอะหน้า
ได้เลย
พอเราจั่ว7ตรงนี้3 4 5 6 7เราต้องเจอแล้วนี่แล้วผมให้พี่นุ๊กดูเลยตั้งแต่
อ่าฮะ
Prime Capture ใบนั้นไม่มีไอ้ท่าเนี้ย สักใบ มันจะจั่วไม่เจอจริงๆเหรอ ไม่เจอ หมดแล้ว
นี่เธอน่าจวดได้อีกหนึ่งนะไม่เป็นไรนะ
ไม่มีแล้วต้องหนีครับ
ครับผม
ไม่งั้นหมดสภาพ
ได้เลย
เอานี้ขึ้นไป อันชาร์ปมิไลดอน
ครับผม
โฟตอนบลัสเตอร์ 220 damage
ได้ครับ 220 damage ครับผม
จบเลยครับ
เข้า turn จั่ว
สบายอยู่แล้วไม่น่าหมดสภาพ สบาย
Receiver ของแก๊งล็อกเก็ตครับ เลือก support ของแก๊งล็อกเก็ตออกมา
ครับ
แลมด้าของแก๊งล็อกเก็ต
ใส่เยอะซะด้วยผมนึกว่ามีใบเดียวเนี่ย อ๋อแต่ถ้ามี
<laughs>
receiver มันก็น่าจะมีเยอะแหละเนาะเพราะว่า
ใช่สี่
อ๋อโอเคครับ
แลมด้าครับผม ส่งต่อพลังงานครับ
ครับ
เลือกเป็นพลังงานมืดครับ
ผมไม่ตีทันไหม
<laughs> ไม่ตีผมไม่จบนะ ไม่ตีผมเปิด search มาเป็นไป stadium เหล็กจริงๆด้วยนะเอา
อุ้ย ไม่ใช่220ด้วยเอาเนี่ยผิดเลยเนี่ย
อุ้ยกัน30
ลบ30ใช่ไหมโอ้ย้ 190ด้วยโอ้โหเบากว่าเดิมอีกทีนี้
โอ ย โอ้อ่ะลืมถ้ำศิลาขอโทษ ลงมาซิมาซิละครับติดพลังงานให้กับมาซิมาซิละ
ใจร้ายมากนะถ้าโยนตัวนี้
อะดรีนาลีนเวน
ชา คนแย่เลยอะ
ชา
หมดสภาพไหม
หมด2 3ไม่ตอน
อันนี้ไม่ชื่อนี้หรือเปล่า ไม่ ใช่
คุณตีแรงมาแล้วไง
แค่เล็กหมดสภาพ
ครับผมพี่นุ๊กได้การ์ดรางวัล2ใบสุดท้ายครับขอบคุณครับแม็กซิมัมเบลติดภัยนะ เปปเปอร์เลยไม่เจอนะ
แม็กเบล
แม็กเบล
ก็คือถ้ามันไม่ติดอะไอที่คิดมาทั้งเกมอะคือผิดหมดเลยนะ
ตุ้มแล้วจบ
เดี๋ยวนะแล้วผมตีไม่หมดอะผมโดนอีกทีด้วย
ใช่25 25 25
เนี่ยให้ดูเลยโจ7ยังต้องไป <laughs> ลุ้นเพิ่ม
นี่ไปลุ้นต่อเข้า turn จั่วหนึ่งเดี๋ยวก็เจอ
นี่ครับอยู่ครับ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาแล้วครับผมและนี่ก็คือ deck เมตากอส EX นี่ที่ได้เกโนเซกมาต้องบอกว่าเกโนเซกเนี่ยมาช่วยทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่ว่าเหมือนที่เราตอนเราเคยคุยกันตอน breakdown
ใช่
ว่านอกจากเราคุยว่าเราเห็นอยู่แล้วว่าชาร์ปโกมันเก่งมากพอเจโรเซกแต่นอกจากชาร์ปโกอ่ะตัวอะไรบ้างที่น่าจะเล่นได้ซึ่งตัวนี้ก็เห็นผลจริงๆนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถโตเป็นเมตากอสที่มาซับมาเป็น engine ติดพลังงานให้กับทุกคนได้เลยและ HP เขา340อ่ะเขาไม่ถูกน็อกง่ายๆอยู่แล้ว
ยากมากครับ
ใช่
นี่คือถ้าพี่ปิ๊นไม่เลิกตีไอ้เจ้าเมแทงนะ
ใช่
น่าจะโดนแบบเต็มระบบยากกว่านี้อีกเพราะว่า
ใช่เพราะโดนตีใส่มันกลายเป็นว่าพี่ปีนั่นจะน็อกใครไม่ได้เลยอีกต่อไป
ใช่
เพราะว่าตัวที่เป็นสองไพ่หลักมันหายไปไอตัวที่เป็นมิวเอก็มันก็จะยังมันจะหายไปใช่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 
ใช่ครับใช่ครับ
จะหายไป
แต่ตกใจเหมือนกันครับบอกตรงๆเลยล
อืม อืมื
มว่ามิวเอ็กมันก็ตี220กลับมาเหมือนกัน
ใช่ พี่ปินไม่ทักพี่นุกก็ลืมเหมือนกันเหมือนกับตอนพี่ปินลืมแคปซูลอะ พี่ก็เอ้าตายแล้วนี่ ขาดไป20ครับผมมาดู structure deck กันนะครับผมเป็น main tank ครับผมเป็น4 2 4 2 3บ่งบอกว่าเราโตด้วยลูกอมได้เรามีดิสอีโวด้วยมันก็เลยง่ายไปหมดเลย
เพราะมัน search ได้หมดเลยด้วยเกโนเซก
ใช่ ใช่แล้วครับผมทุกตัวสามารถโตขึ้นได้ด้วยเกโนเซกเรียกออกมาแล้วก็ ใช้ได้เลยครับผมแล้วก็อีกข้างหนึ่งของเขาครับผมเรียกเหล็กกับจิตอีกข้างหนึ่งก็เลยเป็นพลังจิตครับผมหลักๆแล้วจะเป็นปิ๊ปปี้กับมิวมิวไว้เติมมือแล้วก็สามารถก๊อปปี้ท่าตีฝั่งตรงข้ามด้วยปิ๊ปปี้ไว้ทำให้ฝั่งตรงข้ามแพ้พลังจิตด้วย Pokemon มังกรแพ้พลังจิตด้วย
ครับ
ครับแล้วตัวเขาอ่ะก็สามารถตีออกได้220 damage เหมือนกันก็คือสามารถเป็นถมเศษอ่ะให้ขึ้นไปตีได้เป็น2แลก2ก็ยังได้
อ่า ครับ
ครับผมมากับตัวเติม damage สุดอัจฉริยะครับผมมาชิมาชิระเล่นง่ายสุดนี่เห็น
ผมลืม
engine นี้ตลอดเวลากับ deck เหล็ก
ใช่แต่จริงผมลืมตัวนี้ไปเลยเพราะไม่เห็นพี่นุกตั้งตั้งแต่แรกด้วยแหละมันก็เลยแบบลืมไปว่ามันมีมาชิเอาจริงอ่ะข้ามไป
ใช่ ใช่
item นะเซอร์ไพรส์กว่ามาชิระเบิดเนี่ย
ใช่
เมื่อกี้ถ้าโดนระเบิดก็220พอดีเหมือนกันใช่ไหม
ถูก ใจยากขึ้นหน่อยครับผมเพราะว่ามันเป็น3ตัวที่โดนอ่ะมันเป็น3ต้องโดนเป็นตีตัวหน้าแล้วก็หยอดใส่ตัวหน้า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มันจะล็อกตัวตีของพี่ปินไม่ได้มันยังไม่การันตี
ใช่ใช่
ครับผมทีนี้เนี่ยก็มาที่บอลก็จะง่ายมากเลย Nest Ball โปฟินนะครับผมนี่4 receiver ของแก๊งล็อกเก็ตนะครับผมเพราะเรามี support สุดอัจฉริยะแลมด้าแห่งแก๊งล็อกเก็ตสามารถหาเทรนเนอร์ได้1ใบเทรนเนอร์ที่ว่าอาจจะเป็นลูกอมก็ได้เพราะว่าเราได้ร่างวิวัฒนาการจากเกโนเซกอยู่แล้วครับผมมาเป็นระเบิดก็ได้เอาไว้ระเบิดฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดอยากตั้งมาชิมาชิระเราก็แค่
อ่า
แลมด้าส่งต่อพลังงานแบบพี่นุกทำเมื่อกี้
อ่า
ท้ายที่สุดครับผมอยากให้อึดขึ้นแลมด้า search ฟูเมทัลแลบ
อ่าใช่ใช่
หรือถ้ำศิลาจริงๆพี่นุกภาพใส่เป็นฟูเมทัลแลบ2ใบก็ยังได้เลย
โอ้ เมื่อกี้ถ้าเป็น Full Metal Lab แปะนะก็คือจบทุกทางที่ผมชนะเลยเพราะผมก็จะตี
ใช่เกโนเซกก็จะน็อกไม่ได้
เกโนเซกไม่หมดสภาพด้วย
ถูกต้องครับผมก็คือแลมด้าแล้วก็เลยเป็นการที่อเนกประสงค์มากๆก็เลยกลายเป็น4แลมด้า4 receiver เลย
อ๋อผมเข้าใจละที่มันเป็น4 receiver ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องใส่ Hyper Ball
ถูกต้อง
ที่เขาก็เลยเหลือในการที่จะใช้ item ใบอื่นๆเพราะว่า Hyper Ball ทั้งหมดจบด้วยจีโนเซก
ถูกต้อง
ซึ่งที่เหลือมันเป็นพื้นฐานหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้ที่มันก็เลยเหลือมาใส่ให้เพิ่มลูกเล่นของ deck
ใช่แล้วก็กลายเป็นว่าแลมด้าด้วยเกโนเซกอย่างที่บอกมัน search แค่ลูกอมประหลาดมัน search แค่อย่างเดียวเพื่อโตเพราะฉะนั้นมันง่ายมากนะครับผมมีนาจมงเปเปอร์ครับผมคำสั่งบอส2ใบ4แลมด้ามาเจอกับอุปกรณ์ติดนะครับผมมีเข็มขัดแม็กซิมัมเราอึดอยู่แล้วเราตีแรงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ถม damage เข้าไปครับผม machine ท่าต่อสู้ evolution เครื่องรางแห่งความกล้าเอามาติดให้เกโนเซกก็ได้ติดให้ตัวเล็กก็ได้ให้เลือดมันเยอะขึ้นแล้วก็ลูกโป่งครับผมเอาไว้ให้เกโนเซกหนีได้นั่นเอง
อ่าใช่ใช่ อ่า
ครับพลังงานก็เป็น4-4แล้วก็มี2มือติดไว้
ครับ
ประมาณนี้
นี่จริงๆก็คือถ้าแม็กเบลพี่นุ๊กไม่ติดไพ่พี่ปินน่าจะแพ้ไปนานแล้วเพราะพี่ปินไม่มีทางน็อก340ได้
ใช่ ใช่ใช่
ในขณะที่พี่นุ๊กอะตีได้250ยังไงแทบจะการันตีว่าพี่นุ๊กน่าจะได้4ไพ่จากพี่ปินอะ
ด้วยเบตากอนตัวเดียว
ด้วยเมตากอสตัวเดียว
ใช่
แล้วพี่ปินนั่นโอ้โหกลายเป็นว่าต้องหนังชีวิตเลย ตีไม่ตายไม่พอต้องมานั่งปั้นตัวใหม่ขึ้นไปตีอีกทีให้หมดสภาพเลยโอ้โหยากมากครับ
สู้สุดใจ
ดีนะมันติดไพ่ขนาดติดไพ่ยังแพ้เลย <laughs> ไม่เห็นภาพ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็คือจับหน่อยๆ
ใช่ครับ
สำหรับเด็กเด็กที่ตีมี cap damage เราอาจจะไปแพ้เด็กที่เขาตีเราทีเดียวน็อกได้ ซึ่งเขาก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะ
โอ้โหยากนะจริง
ใช่
340 ยากมาก
พี่นุกบอกเลยเป็นชาร์ปโกมาตีได้2ทีเท่านั้นแหละ
หมดครับ
หมด
หมดแรง
หมดแรง
ใช่
เหนื่อยครับผม
เพราะว่า โดนตี2ทีพี่นุกนันจโมช่วง2ทีช่วงเหลือ2ไพ่อะผมบอกเลยว่าฝั่งนั้นยากมาก
ใช่ ใช่
นี่จริงๆอะพี่นุกสามารถเอามาชี้ไปตีสับสนอะเพื่อยื้อเกมก็ได้ด้วยนะ
ใช่
เพราะว่ามัน
ใช่เพราะว่าเราสามารถเอาความสามารถ X Boost อะติดพลังงานให้ได้
X Boost โอ้โห สุดยอดมาก
ใช่แล้ว
พี่บินว่าพี่บินเล่นรอบที่แล้วมันอาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อย อันนี้น่าจะง่ายขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยครับ
ใช่แล้ว
เกโนเซกใบเดียว แถมได้แลมด้าไม่ใช่ต้องบอกว่าไม่ใช่เกโนเซกใบเดียวได้แลมด้าด้วย
ใช่ ใช่ ก็คือเนี่ย
ง่ายขึ้นมาเลย
เทรนเนอร์8ใบเป็นอะไรก็ได้ที่คุณเลือกสรร
ใช่ ง่ายมากบอกเลยใครที่ยังชื่นชอบเมตากรครับ
ครับ
น่าจะชื่นชอบได้มากกว่าเดิมอีก เพราะ deck น่าจะเล่นง่ายขึ้นเนี่ยจากที่ดูเก่งขึ้นด้วย
ใช่แล้ว
มี cap damage เพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่แล้ว
โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมาก
ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้กับ CaptainCards ครับผมใครอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ
ครับ
ครับผมวันนี้พี่นุกกับพี่ปิ๊นลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
bye bye